มันเหมือนครอบครัวเดียวกันนะครับ แล้วโลกมันกลมมากอย่างบอส ตั้มแบบเนี้ย ก็รู้จักกับลิเกในคณะซันเคยแบบฝึกลิเกบ้างเล็กน้อยแล้วก็โลกกลมมากเคยอยู่เรียนอ่างทอง บอสเกรียงไกรก็ญาติพี่น้องอยู่ชัยนาท ญาติแกอยู่ชัยนาทนะครับ แล้วก็รู้จักกับพ่อโย่งแม่สมอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ โลกมันกลมมากที่มันวนมาเจอกัน แล้วทุกอย่างคุยถูกคอเราเจอเราคุยงานคุยเฮฮาปาร์ตี้ไม่มีการมาวางตัวถ้าเป็นเกียรติมากๆที่ได้รู้จักกับสองบอสนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมฝากวงเกรียงไกรอีสานศิลป์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ
วันนี้
ฝากด้วยนะครับวันนี้นะครับ เฮงลงไปทั้งสองวงขอบคุณครับ ทุกๆวงของการเป็นหมอลำผมเข้าไม่ถึงแต่พอได้ดูแล้วรู้สึกโอ้ยเก่งมาก หมอลำใหญ่ๆเขาเก่งมากเลยนะ มันก็เหมือนศาสตร์เดียวกันคือศิลปะการแสดงเหมือนลิเกนะครับ แต่ทุกอย่างเขาจะเยอะกว่าหน่อยแบบ บุคลากรด้วยอย่างเงี้ยเยอะ วันนี้เราก็มีงานที่ลพบุรีบอสเราก็อยู่ทางแบบไกลเลยโซนอีสานเลยนะครับจริงๆถ้ามันอยู่โซนอีสานด้วยกันนะผมจะวิ่งแบบ ไปช่วยแกสักคนหนึ่งไม่ผมก็แพลว แต่อย่างแพลวเป็นวงหลักอยู่แล้วอย่างผมก็วิ่งได้อยู่แล้ว สวัสดีครับบอส
สวัสดีครับเพิ่งวางสาย
สวัสดีครับปังปังเฮงเฮงนะครับราบรื่นทุกอย่างวันนี้ครับ
สาธุ
ผมดูระยะทางแล้วคุยกับแพลวแล้วว่าตอนแรกจะไปเซอร์ไพรส์แฟนคลับในนี้ด้วยไม่บอกใคร ลพบุรีไกลมากครับ
โอ้มันตั้งหลายร้อยโลนะ
ถูกครับถูกมากผมแพลวก็เลยบอกว่า save ความปลอดภัยแล้วก็โทรหาบอสเป็นกำลังใจดีกว่าเอาให้มันแบบใกล้ๆแล้วซันไปรับเชิญเอา SP Band ไปนะไปช่วยกัน ได้ครับวันนี้บอกแฟนคลับในกลุ่มนะครับไลฟ์สดอยู่ด้วยครับ
อ๋อเหรอ <laughs> สวัสดีครับ FC แฟนคลับทุกท่านครับ
ครับฝากเป็นกำลังใจให้กับวงเกรียงไกรสารศิลป์ในกลุ่มปิดแล้วก็ใครอยู่ใกล้ไกลไปหน้างานได้ครับเปิดวงวันนี้นะครับ เฮงเฮงปังปังครับผม
ครับผมพี่ซันเดินทางปลอดภัยนะ
ขอบคุณครับบอสน่าจะยุ่งน่าดูครับผมส่งกำลังใจมาให้บอสครับ
กัน ใช่ไม่ได้วางโทรศัพท์เลยหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมโทรอีกครับผมเป็นกำลังใจครับครับ
ปลอดภัยนะ ใช่ปังๆเหมือนกันนะปังๆเหมือนกันคิดถึงทุกคนครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ วันนี้มันตื่นมาแล้วคอแห้งเลยวันนี้ แหบพอทนแล้วคอแห้งวันนี้ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับมาเอารถตู้ ผมขับรถคันนี้นะ เดินทางปลอดภัยขอบคุณครับชีวิตเราชีวิตเดินหน้าความสุขที่เราเลือกนะครับทุกคนชีวิตมันสั้น เดินมาครับอะไรไม่ดีปล่อยครับถ้าเขาทำแล้วมีความสุขปล่อยเอาไม่ขี้เกียจไปอะไรมากมาย ให้มันเกินกว่าเหตุแล้วเราค่อย ตามกฎหมายไปครับใช้ชีวิตมีความสุขวันนี้ ตื่นเช้ามาเราทำงานทำหน้าที่เราเรามีงานที่ต้องทำ ใช่ครับ เมื่อเช้าแพรวยังไม่ตื่นผมเลยตื่นก่อน แล้วก็ อาบน้ำออกมาซื้อของ แล้วก็เนี่ยออกประมาณไม่เกิน บ่ายสองครึ่ง ออกแล้วครับเพราะว่าถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวผมขับนำเอาวันนี้รถตู้ไปถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยครับ คิดถึงเสมอเพียงเจอคนหน้าคล้ายๆ เดินทางปลอดภัยขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะ แสดงตรงไหนลพบุรีครับ ไม่ต้องสปอยเราจัดการเอง <laughs> ครับ ใครเข้าในกลุ่มบ้างเลยครับ มีใครเข้าในกลุ่มแล้วบ้าง ก๋วยเตี๋ยวแม่ลำไย ก๋วยเตี๋ยวแม่ลำไยเฟียว มาแสดงที่สวนสักหน่อยสักครั้งได้ปะเนาะ มีโอกาสครับมีโอกาสนะครับ มาแป๊บมาแป๊บ ตอนแรกจะพิมพ์ว่ามาแป๊บนึง ไม่ได้ พี่บอยจดลิขสิทธิ์ละ ต้นฉบับ เดิน เข้าแล้วครับขอบคุณครับ รอแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ คือรถในซอยคือแบบเยอะจัด จริงๆน่าจะตกไฟเลี้ยวตั้งนานแล้วคันนั้น สวัสดีครับ แล้วมีอุบัติเหตุบ่อยมากเส้นเนี่ย มอไซค์เยอะไงพี่บางทีแบบ เขามองไม่เห็นในงานนั่นนะ รถติดบอ ถึงแล้วครับ ผมกลับมาแล้วครับมาเอารถแล้วมารถตู้ มาถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้ว พี่บอยรถไปล้างอะไรเรียบร้อย ที่ผมขับคันนี้ไปบ้านเนี่ยพี่บอยขับตาม ปึ๊บ เดี๋ยวโอนตามแป๊บนะครับทุกคนแป๊บนึง อยู่ในกลุ่มแล้วครับขอบคุณครับ ทุกคนกินข้าวกันยังทำอะไรกันอยู่ครับ กินแล้วมั้งป่านนี้ มีใครยังไม่เลิกงานบ้างครับ มีใครยังไม่เลิกงานบ้างเอ่ย เลิกงานน่าจะ4 โมง 5 โมงเย็น วันนี้ เอาชุดสีดำมาดีกว่า ชุดตัวใหม่ใส่ ผมซื้อเสื้อมาใหม่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาชุดเก่าๆชุดที่เพิ่งซื้อมาล่าสุดให้พวกเด็กวินเนอร์
ซันจ่ายก่อนแล้วค่อยไปเบิกก่อน ถ้าซันจ่าย
ได้เอามาพี่เดี๋ยวผมโอนก่อน ครับทุกคน แป๊บนึงนะครับกล้องมันจะงงๆหน่อย ผมใส่เคสแป๊บนึง ล่อใจตัง โอ้โห พี่บอยเอ้ย ขาเกือบหักเมื่อกี้ พี่บอยแกนั่งแบบขาชิดพวงมาลัยเลย กระดูกเกือบแตก ชนขอบ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ เท่าไหร่เอ่ยไม่เปิดไป
เดี๋ยวถ่ายสลิปให้เขาด้วย
3,300 ทุกคนเชื่อผมว่าชีวิตอะไม่มีอะไรมากหรอกวันนี้พรุ่งนี้เราไม่รู้เราจะตายไปไหนเลย เชื่อผมนะ ผมจะพูดอย่างนี้บ่อยครั้งมากเพราะอะไรรู้ไหม เพราะล่าสุดอะ เพื่อนผมแม่งก็ ไปง่ายๆอะ จริง ทำชีวิตให้มีความสุขทุกคน ใครมันจะอะไรไปเรากับเขาไม่รู้เลยใครไปก่อนกัน แต่สุดท้ายแล้วถ้ามันแรงไปจริงๆหรือว่ามันไม่ไหวอย่างเงี้ย ผมว่าบ้านเมืองเรากฎหมายเขาโอเคอยู่ ช้าหน่อยเร็วหน่อยแต่เขาก็ทำให้ ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้จักใครเลยเราก็รู้จัก ที่ถ้ามันเยอะไปเราก็แบบฝากแกดูแลในเรื่องที่แบบพรบคอมอะไรอย่างเงี้ย มันมีอยู่แล้วส่วนเรื่องคนที่จะมาตำหนิเราแต่งตัวอย่างงู้นอย่างเงี้ยปล่อยเขาเถอะนะครับ คนบนโลกบางคนชอบไว้ผมยาวบางคนชอบไว้ผมสั้น บางคนชอบตัดหน้าม้าบางคนชอบมัดผม มันก็ไประบุไม่ได้นะครับตัวเขา บางคนเป็นคนไทยชอบพูดอินเตอร์ก็ความชอบเขาความเก่งของเขา บางคนชอบตีกอล์ฟ บางคนชอบฟุตบอลผม ชอบฟุตบอลมากแต่ผมจัดการที่สปอนเซอร์จัดฟุตบอล เราจัดฟุตบอลขึ้นเราไม่ได้ไปเสียตังค์นั่งจัดเองนะครับ เรามีสปอนเซอร์ เรามีแฟนคลับ support โดยที่ไม่ได้มา นั่งทุกข์เหมือนคนที่คนอื่นมานั่งทุกข์เรื่องของเราเพราะฉะนั้นเราทำมีความสุข ฟุตบอลก็เป็นกีฬาประเภทหนึ่งที่เลี้ยงชีพและเลี้ยงตนได้ ผมเคยที่ผมไม่ได้คนเล่นกีฬาฟุตบอลเก่งเล่นได้เพราะผมห่างหายมานาน ผมเลิกเส้นทางบันเทิง แต่มันก็ไม่ได้เป็นขอบเส้นว่าห้ามเล่นกีฬาห้ามไปแข่ง ห้ามจัดบอลเดินสาย ความสามารถทุกคนแตกต่างความฝันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นทำเถอะครับผิดบ้างพลาดบ้าง เราใช้ทุกอย่างมันเนี้ยบไปหมดเลยผมว่า มันก็เป็นไปยากนะ นอกจากที่คุณ มันก็มีวันที่มันเนี้ยบเลยวันที่มันพลาดมันก็เยอะ เพราะฉะนั้นแล้ว ทำให้มันดีที่สุด เป็นเราอะไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแค่นั้นพอครับ ถ้าวันนี้ผมไม่ได้ทำสิ่งที่ผมมีความสุข มาลืนผมอาจจะแบบล้มป่วยไป ผมจะนั่งเสียใจมากเลยว่าผมไม่ได้ทำมัน เพราะว่าผมทำเพื่อคนอื่น ไม่ได้เพื่อตัวเอง ทุกวันนี้ผมทำเพื่อครอบครัวผมพ่อแม่ปู่ย่าตายายผม บางครั้งเราถกเถียงกับแพลวเนี่ยสุดท้ายเราก็มานั่งคิดว่าเอ้ยเราก็ทำเพื่อเขาเช่นกันและเขาก็ทำเพื่อเรา โดยที่เรามาเป็นคู่รักกันเราต้องไปด้วยกัน เราพูดให้เขาเสียความรู้สึกพูดให้เขา ดิ่งเขาทำให้เรา รู้สึก แปลกๆรู้สึกไม่เข้าใจกันก็ต้องมานั่งคุยกันเพราะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปต่อด้วยกัน นั่นแหละทุกคนก็เหมือนกันในไลฟ์ทุกๆคนนะผมสวัสดีทุกคนนะครับอาจจะไม่น่าคอมเมนต์ผมขับรถนะครับ ผมก็อยากจะบอกทุกคนว่า ทุกคนมา support เราผมเคยนั่งถามว่าแม่ แบบ แม่ไหวไหมบางคนไม่สบายมาหลังเวทีอยากมาเจอหน้าเราเนี่ย เขาบอกว่าแม่มีความสุขมากนะเห็นลูก ก่อนตายได้มามีความสุขแบบนี้ก็โอเคลูกหลานก็สบายหมดแล้ว เชื่อไหมว่านั่นก็คือความสุขของแม่เขา นี่คือความสุขของทุกคนจริงๆทุกคนไม่ต้องเข้ามาดูผมก็ได้ทั้งนั้นที่ผมทำอะไรก็ไม่รู้นะ แต่กลุ่มหนึ่งผมเชื่อว่าก็มีคนที่รักผมอีกกลุ่มหนึ่งที่ดูอยู่ก็มีคนที่อคติและไม่ชอบผม ผมว่าคัดกรองได้ผมก็พอรู้แต่ผมก็ไม่สามารถที่จะให้ทุกคนในไลฟ์ 4,000 กว่าคนมารักผมได้แค่เข้ามาดูยอดมันขึ้นนั่นก็คือกำลังใจแล้ว ถึงคนจะดูผม5 คน100 คน ผมก็ดีใจเพราะสิ่งที่ผมทำอยู่นี่คือการโปรโมทในช่องของตัวเอง ถูกไหมครับ คือในโปรโมทช่องผม แล้วผมไม่ได้อ้างอิงถึงใครนอกจากงานที่ผมทำเช่นวันนี้ ผมมีงานกลุ่มปิด หมอลำ ของแพรวพราวนั่นก็คือ องค์กรของผมเหมือนเช่นกันเพราะเราก้าวไปด้วยกัน The SP Band จะเปิดวง ก็ส่งให้น้องตีซ้อม วันนี้28มีแข่งกีฬาของ ชินจูจัดฟุตบอล เดี๋ยวผมจะโพสต์เย็นนี้นะครับเนี่ยอันนี้คืองานผม สนุกด้วยเป็นงานด้วย แล้วต้องบอกว่า ทีมงานบ้านแสงทองที่ไปร่วมกิจกรรมได้รายได้ทุกคนนะครับที่ไปแข่งกีฬา อัดฉีดก็มีหลายๆอย่าง เราไม่ได้เอาแค่ชีพตนนะครับแล้วให้คนอื่นเขาเลี้ยงชีพต่อได้ด้วย ใครได้ดีแล้วก็ยินดีกับเขาใครดีขึ้นเราก็ยินดีกับเขา เราดีขึ้นแต่ผมเป็นคนที่ จะมั่งจะมีผมไม่ดีกว่าครับ ผมก็อยู่แบบผมเหมือนเดิม อะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้เช่นสตาร์ท ผมก็อย่างทุกวันเนี้ย เงินเก็บค่าตัวหรืออะไรอย่างให้แพลวเก็บ ผมมีหน้าที่แค่เก็บยิบยิบไปย่อยเก็บไปเองไว้ซื้อของ จิปาถะเช่นซื้อ สตาร์ซื้อเสื้อกีฬาซื้ออะไรที่มันต้องใช้ก็ซื้อ ชุดนักร้องก็ซื้อเองเนี่ยเขาเรียกว่าจิปาถะแต่ส่วนใหญ่ให้แพลวเก็บ มันก็ความสุขของผมที่ผมเลือกที่ผมจะดำเนินการชีวิตแบบนี้ผมเลือกเอง แล้วผมก็ ไม่ได้ขัดข้องใจที่ผมเลือก เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกวันนะครับ ทุกคนทุกอย่างปลงได้ก็ปล่อยครับเรารู้ตัวเราดีที่สุด สมมติ เรามีสองด้านนะครับด้านลบด้านบวกทุกคนแหละ แค่ว่า คนเขาจะงัดมาในด้านลบหรือด้านบวกในมุมของเรา จริงไม่จริงก็ไม่รู้ วันนี้เจ้าตัวยังไม่รู้เลย เอาเป็นว่าอย่างไรวันนี้นะครับกำลังใจเจอกันในกลุ่มปิดของ ดูได้2วันนะครับบัตร149 บาทผมไปเล่นที่ลพบุรีกันนะครับคืนนี้ดูได้2วันเลยนะครับ149 บาทตั้งแต่วันนี้และก็พรุ่งนี้นะครับ ส่วนบัตรฟุตบอลวันที่28ของชินจูจัดนะครับเป็นกลุ่มปิดของผมทำนะครับ กลุ่มปิดเดี๋ยวซื้อได้ที่ซัน FC นะครับของชินจูจัดฟุตบอลนะครับวันที่28นะครับเดี๋ยวจะลงเย็นนี้แหละครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกทุกคนนะครับว่า รายละเอียดวันที่28ฟุตบอลเป็นไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมเปิดกลุ่มแล้วก็ไลฟ์ให้ทุกคนได้ทราบก่อนเพราะว่าไปถึงงานน่าจะเย็นแล้วล่ะ น่าจะเย็นอาจจะแล้วก็เรามีบูธขายของอยู่ที่หน้างานนะครับบูธขายของ แพรวคอฟฟี่ลิฟ ดีท็อก กันแดด XP โลชั่นโตเกียว แล้วก็ไม่รู้ว่าชินจูไปด้วยหรือเปล่านะครับชินจูนี่ช่วยเรื่องฝ้าแม่ใช้อยู่ แม่ผมใช้ ต้องใช้ต่อเนื่องครับของชินจูนะครับไม่ได้มา